สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะ 10 ล้อพ่วงดัมคันนี้นะคะ เป็น Isuzu FXZ 360 แรงม้านะคะ แปลงหน้าจิก้าแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราเพิ่มชุดแต่งนะคะ จิก้าใหม่เลยนะคะ ของแต่งเพิ่งเสร็จเลยนะคะ อันนี้เราแต่งมาเพื่อเสริมความหล่อให้คันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นสเปคดัมเกษตรนะคะ จดทะเบียนปี 2565 ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากแต่งเพิ่มเติมตรงไหนแจ้งได้นะคะ อันนี้เป็นตัวดัมของอู่ฟินิกนะคะ ตัวแม่ยาว6เมตร20นะคะ นี่นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ส่วนตัวลูกนะคะ ยาว6เมตร50นะคะ น้ำหนักบรรทุกได้ 30 ตันกว่านะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถดัมพ่วงเกษตรนะคะ สนใจคันนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะ พื้นกระบะสวยมากเลยนะคะ แบบไม่เป็นหลังเต่านะคะ นี่นะคะ เป็นสเปคดัมเกษตรกุแผงตะแกรงแล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการถึงบ้านเลยนะคะ คันนี้นะคะเราเปิดราคาไว้ที่ 2,990,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาชมภายในรถกันนะคะ นี่นะคะ รถเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ คันนี้นะคะไมล์น้อยนะคะ ไมล์แค่ 140,000นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้นะคะ ได้ที่เบอร์โทรนะคะ 095 นะคะ 787 8907 นะคะ